จูมนี่
จูมใหญ่เนาะ
งามเลยเนาะ จ้ะ สองจูมจ้ะ สองดอกจ้ะ ติดกันเลยเนาะ
จูมหนึ่งครับ
ดอกงามแฮง
ดอกจูมมันครับ สามจูมครับ เห็ดผึ้งขาลายครับ เป็นดอกหลาเพิ่นเนาะซอกอย
จ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่และ FC กับซีไม้ภูเขามาชมทั่วโลกน้ำครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้ามาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องพาเขาปลาเราหาเก็บเห็ดคือเก่าจ้าไปลุ้นไปชมกันจ้าสิมาเห็นหยังกันแหน่ไปกันเด้อจ้า
ไปครับพี่น้องไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เช้าวันอาทิตย์วันที่ 19 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2566 ครับ หมายที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลเลียงคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ เช้ามื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเลาะเก็บเห็ดครับ ช่วงนี้ก็สิเป็นเห็ดดินครับพี่น้องเห็ดแดงนาแดงฉ่ำครับ เมื่อวานนี้ก็ได้เต็มตาครับเมื่อวาน มื้อนี้ก็ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับว่าสิได้สิหมานส่ำใดครับไปครับ กอแดงจูมแรกครับ
ดอกแฝดได้ในบ้านนะ จุ่มหนึ่งจ้ะ
เห็ดแดงนาครับ ผึ้งขาลายครับ แดงหนาครับ
ดอกใหญ่วะเนาะ จูมมันจ้ะ
สีแดงครับอันนี้
จูมใหญ่เนาะ
ผึ้งขาลายครับ
ดอกจูมน้อยมัน ดอกใหญ่เนาะ
ผึ้งดำครับ
สองจูมจ้ะ แดงนะจ้ะ จูมนี่
จูมใหญ่เนาะ
งามเลยเนาะ จ้ะ
กอแดงจุ่มหนึ่งครับ จุ่มหนึ่งครับ
จะดอกจุ่มๆจ้ะ
ผึ้งดำครับ
ดอกงามจ้ะ สองดอกเนาะ
ช่วงนี้ก็สิเป็นเห็ดแดงนาเนาะสาวก้อย
จ้ะ
เห็ดผึ้งก็ห่างครับ
ดอกแข็งๆเลยจ้ะ สองจูมจ้ะ ออกสีเขียวๆขาวๆจ้ะ สองดอกจ้ะ ติดกันเลยเนาะ
ผึ้งน้ำอ้อยครับ
ตัวนี้มีแต่ดอกงามๆจ้ะ นี่ดอกใหญ่เพิ่น ผึ้งขาลายจ้ะ แดงนะอีกจูมหนึ่งจ้ะ ผึ้งเขาจ้ะ
ผึ้งขาลายครับ
ดอกพอดีงามเลยจ้ะ
แดงหนาครับ ผึ้งขาลายครับ
ไม้เต็งเพิ่นจ้ะ
สามจูมครับ เห็ดผึ้งขาลายครับ เป็นดอกหลาเพิ่นเนาะซอกอย
จ้ะ
จูมหนึ่งครับ
ดอกงามแฮง
ดอกจูมมันครับ
จูมนี่งามแฮงจ้ะ จูมหนึ่งจ้ะ งามแฮงจ้ะ แต่ดอกงามๆจ้ะ
ผึ้งหมกวาครับ ดอกใหญ่ๆครับ แดงหนาครับ
ผึ้งขาลายจ้ะ ดอกดำๆหลังแตกๆเนาะ
ดินเพิ่นก็แห้งเนาะ
จ้ะ
อากาศเย็นๆครับ เห็ดหลังเขียวครับ จูมหนึ่งครับ
ดอก ผึ้งเขาหลังแตกจ้ะพี่น้อง หลังเป็นจนแตก
จูมใหญ่แห้งครับ
โอ้ยพี่น้อง น่ะ จุ่มหน่อยเพิ่นจ้ะ จูมหนึ่งจ้ะเห็ดหลังเขียว จูมหนึ่งจ้ะเห็ดหลังเขียว
ผึ้งเขาครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานกันครับสาวกอยครับมื้อนี้
จ้าเบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะตานี้เฮาก็ได้จนเต็มตาจ้ะก็ได้เป็นเห็ดดินรวมจ้ะพี่น้อง ก็ได้เป็นเห็ดแดงหนาเห็ดหลังเขียว แล้วก็เป็นเห็ดขาวดินเห็ดกอจ้ะส่วนตานี้เฮาเป็นเห็ดผึ้งจ้ะ ก็ได้เห็ดผึ้งขาลายเห็ดผึ้งดำแล้วก็เป็นเห็ดผึ้งขาวจ้ะพี่น้องเห็ดผึ้งก็ห่างๆเนาะ ดอกเรือดอกลาเพิ่นจ้ะพี่น้องเห็ดแดงนี่ก็เริ่มห่างแน่แล้วจ้ะแต่ก็ยังมีพอได้เก็บอยู่จ้ะ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวกอยเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะจ้าสวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะสาวกอย
จ้า
ได้สองตาครับมื้อนี้ ตาหนึ่งก็เป็นเห็ดดินเนาะสาวกอยแยกตากันออกครับตาหนึ่งเป็นเห็ดเผิงครับเห็ดเผิงในเครื่องตาครับเห็ดดินในตาหนึ่งครับมื้อนี้ มาก็สวยแน่เนาะสาวกอย
จ้า
อากาศเริ่มเย็นครับพี่น้อง มาเช้าแห้งก็หนาวเนาะ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าก็ยังอากาศเย็นๆอยู่ครับพี่น้องยังเย็นๆอยู่ครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็จะขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ เป็นคลิปของวันที่ 19 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2566 ครับ หมายที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลดินคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวกอยไว้นำครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ ก็ไว้ทะลุนคันคลิปหน้ามือหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลูกป่านาปัญญาแม่ใหญ่ครับ